สวัสดีครับพบกับเทปแรกของรายการ Andaman TV รายการนี้สำหรับคนภูเก็ต ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่ารายการนี้เป็นรายการที่รวบรวมสารคดีเชิงข่าวหรือรายงานพิเศษเกี่ยวกับประเด็นดังที่เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตโดยจะมีความหลากหลายทั้งในเรื่องราวที่สะท้อนปัญหาและนานาสาระประโยชน์อยู่พอสมควรซึ่งในสัปดาห์นี้เราก็มี2เรื่องราวที่จะนำมาเสนอโดยเรื่องแรกเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนที่อยากมีลูกที่ต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือความเสี่ยงต่อปัญหาจากการคลอดบุตร ที่จังหวัดภูเก็ตเองก็เป็นประเด็นดังเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากที่แม่ท้องแก่เข้าคลอดบุตรในสถานพยาบาลแห่งหนึ่งและเกิดสิ่งไม่คาดฝันขึ้นจนทำให้สองแม่ลูกเสียชีวิต ผู้เป็นพ่อและครอบครัวต้องออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมไปติดตามจากรายงานพิเศษกันเลยครับ
ลูกรักของพ่อเอ้ยไปเป็นธรรมดาตัวน้อยนะแม่คอยเจ้าอยู่บนสวรรค์แล้วนะลูกนะ
นี่คือเสียงร่ำลาครั้งสุดท้ายจากนายนำพรอินทวงศ์ผู้เป็นพ่อ ที่ส่งไปถึงร่างอันไร้วิญญาณของน้องอัศวินอินทวงศ์ทารกเพศชายอายุหลังคลอดเพียง2 วันที่กำลังนอนแน่นิ่ง เตรียมทำการฌาปนกิจ หลังจากนางพรทิพย์บุตรดีคำผู้เป็นแม่เข้าคลอดน้องอัศวินในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตและเกิดสิ่งไม่คาดคิดระหว่างรอคลอดจนทำให้ผู้เป็นแม่เสียชีวิต แพทย์ต้องเร่งทำการช่วยเหลือด้วยการผ่าตัดนำร่างน้องอัศวินออกมาแต่ผ่านไปเพียง2 วันน้องอัศวินได้เสียชีวิตตามผู้เป็นแม่ไปอย่างน่าเศร้า โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่2 พฤษภาคมที่ผ่านมาหลังนางพรทิพย์เสียชีวิต นายนำพรผู้เป็นสามีได้ขอให้ส่งศพภรรยาตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก่อนจะนำศพไปฌาปนกิจที่บ้านเกิดจังหวัดหนองคาย จากนั้นเมื่อ 10 พฤษภาคมนายนำพรและญาติได้กลับมารับศพเด็กชายอัศวินที่โรงพยาบาลไปบำเพ็ญกุศลที่สำนักสงฆ์แหลมเพชรหาดป่าตอง โดยมีการเดินขบวนพร้อมชูป้ายหน้าโรงพยาบาลเพื่อขอความเป็นธรรม โดยเรียกร้องให้แพทย์และโรงพยาบาลแสดงความรับผิดชอบ เพราะหลังผ่านมานับสัปดาห์ยังไม่มีการติดต่อใดๆจากแพทย์ผู้ทำคลอดและผู้บริหารโรงพยาบาล
ต้องการความยุติธรรมออกมาแสดงความรับผิดชอบนะครับ
ความเป็นธรรม ออกมาแสดงความรับผิดชอบ
ครับให้ลูกเมียผมและไหนจะแม่เขาอีกและครอบครัวเขาจะอยู่ไงและเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแต่บุคคลอื่นต่อไปนะครับ
และเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง ต่อไป
ในวันเดียวกันรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสองท่านได้เข้าพูดคุยกับญาติผู้เสียชีวิตพร้อมรับปากจะช่วยเหลือในเบื้องต้นตามคำเรียกร้องก่อนที่ผู้บริหารโรงพยาบาลจะเดินทางไปร่วมเคารพศพ พร้อมมอบเงินส่วนตัว 10,000 บาทเพื่อช่วยเหลือในเบื้องต้น ก่อนระดมเงินช่วยเหลืออีก 100,000 บาทในภายหลัง และแจ้งให้ญาตินำใบมรณบัตรไปยื่นดำเนินการขอรับเงินชดเชยกรณีเสียชีวิตตามสิทธิรักษาพยาบาล 30 บาทอีกจำนวนหนึ่ง
ผู้รักษาไม่มีแพทย์ท่านไหนต้องการให้เกิดปัญหาขึ้นนะเพราะเหตุการณ์แบบที่ว่า โรคแทรกซ้อนที่มันเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนเนี่ยบางทีมันไม่คาดฝันจริงๆนะแต่ทางโรงพยาบาลก็ เพื่อให้หายข้อสงสัยอันนี้ก็เลยส่งศพไปชันสูตรดู นะส่งศพไปชันสูตรดูว่าเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับนะ แต่เรื่องความช่วยเหลือนี่โรงพยาบาลยินดีช่วยทุกอย่างอยู่แล้วนะค่ารักษาพยาบาล ช่วยเหลืออะไรต่อมีอะไรตามขอบเขตของกฎหมายที่ช่วยได้นะครับ
อย่างไรก็ตามถึงแม้โรงพยาบาลจะเข้ามาแสดงการช่วยเหลือในภายหลังแต่นายนำพรและญาติๆก็ยังคงติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตของแม่ลูกทั้งสอง ยังคงเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งกระทรวงสาธารณสุขแพทยสภาและสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อขอให้เข้ามาดูแลและดำเนินการตรวจสอบให้เกิดความเป็นธรรม
เรียกร้อง ไปทางแพทยสภา และกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงยุติธรรม และ สถาบันนิติเวช ได้โปรดให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผมด้วยครับ
ผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแผนกสูตินรีเวชโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเพื่อให้ทราบถึงความเสี่ยงและสาเหตุการเสียชีวิตของแม่และเด็กระหว่างตั้งครรภ์และคลอดบุตรนั้นพบว่ามีอยู่3สาเหตุหลักๆซึ่ง2สาเหตุแรกที่พบได้บ่อยคือการตกเลือดและครรภ์เป็นพิษแต่มีโอกาสรอดสูงหากช่วยชีวิตได้ทันท่วงทีส่วนอีกหนึ่งสาเหตุที่น่ากลัวและพบได้น้อยมากแต่แม่และเด็กมักเสียชีวิตหรือหากรอดก็จะมีปัญหาทางระบบประสาทคือภาวะน้ำคร่ำอุดตันหรือที่เรียกว่าฝันร้ายทางการแพทย์
น้ำคร่ำอุดตัน นะถุงน้ำคร่ำอุดตัน อันนี้มันเกิด ได้โดยไม่มีอะไรไม่มีการเตือนล่วงหน้านะและก็ไม่สามารถป้องกันได้นะ เกิดได้ทุกเวลานะ ระหว่างตั้งครรภ์ระหว่างเบ่งคลอด หรือหลังการคลอดแล้วจะเกิดขึ้นได้อีกนะ ฉุกเฉินมากนะแต่ช่วยไม่ทันภายใน4 นาที แม้แต่เมืองนอกเองนะครับโอกาสรอดก็ไม่ถึง 50% นะครับ ถึงรอดมาก็อาจจะมีเพราะว่าอะไรอะสมองตายต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนไปเลยนะครับ
<laughs> อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์ดังกล่าวยังคงต้องรอผลพิสูจน์จากสถาบันนิติเวชเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกันทั้งสองฝ่าย และจากกรณีนี้เองทำให้ผู้ที่ต้องการมีบุตร ต้องทบทวนปัจจัยความเสี่ยงหลายด้านก่อนตัดสินใจมีบุตร แทนที่จะมอบภาระทั้งหมดไว้กับแพทย์สูตินรีเวชซึ่งเป็นผู้ตัดสินใจเพียงฝ่ายเดียว ล่าสุดสถานพยาบาลดังกล่าวได้แสดงความรับผิดชอบโดยมอบเงินช่วยเหลือเป็นเงินจำนวน 100,000 บาทให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตและเบิกเงินชดเชยตามพรบประกันสุขภาพให้อีกจำนวนหนึ่ง มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องครับคราวนี้เป็นเรื่องราวของแพะสัตว์เศรษฐกิจที่กำลังมาแรงหลังจากที่จังหวัดภูเก็ตได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานวันแพะแห่งชาติเมื่อวันที่ 23-25 พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางทีมงานได้ไปติดตามชีวิตของเกษตรกรตัวอย่างรายหนึ่งซึ่งทำอาชีพเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนมซึ่งกำลังได้รับความนิยมในจังหวัดภูเก็ตในขณะนี้เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ เจ้าบ๊อบบี้แพะนมแสนรู้พันธุ์ซาแนนที่กำลังโชว์ยืนสองขารับอาหารจากแขกผู้มาเยือนเป็นหนึ่งใน5สายพันธุ์แพะที่เลี้ยงอยู่ในแหล่งเรียนรู้ฟาร์มแพะตัวอย่างของมานิตงานแข็งหรือบังนิด อดีตพนักงานโรงแรมที่ผันตัวเองมาทำอาชีพเลี้ยงแพะนมเมื่อประมาณ7ปีที่ผ่านมา โดยได้เรียนรู้จากเกษตรกรรุ่นพี่ก่อนมาต่อยอดพัฒนาความรู้ จนกระทั่งสามารถขยายพันธุ์แพะนมได้เอง โดยฟาร์มแพะตัวอย่างของบังนิด มีแพะทั้งหมดอยู่ประมาณ80ตัวส่วนใหญ่เป็นแพะนมกว่า 90% ส่วนแพะเนื้อลูกผสมมีเพียง 10% มีการปรับปรุงพื้นที่กว่า1ไร่เศษให้เป็นทั้งโรงเรือนและคอกดินกั้นด้วยตาข่ายแบบเปิดโล่ง ขณะที่อาหารหลักเลี้ยงด้วยหญ้าธรรมชาติเสริมด้วยอาหารเม็ดเล็กน้อย ทำให้ช่วยลดต้นทุนลง ทั้งยังสอดคล้องกับแนวทางการเลี้ยงแบบปลอดสารเคมี
ตอนนี้ 80 ตัวครับ โดยประมาณ และจะเป็นแพะนมเสีย 90%ส่วน
ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์อะไรครับ
เป็นพันธุ์ซาเนนเอนไพทอกเกนเบิร์กนะครับ และก็ส่วนของแพะเนื้อเราจะมีลูกผสมบอกับลูกผสมแองโกลโนเบียน ซึ่งจะมา cross กับแพะนมเพื่อที่จะว่าผลิต ให้ผลผลิตที่เป็นเนื้อเพิ่มขึ้นด้วย ก็คือพูดง่ายๆ คือได้ทั้งเนื้อและนมครับ โดยหลักๆ แล้วผลผลิตตัวหลักจะเป็นนมแพะ นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ออกสู่ ท้องถิ่นนะครับ ให้คนในท้องถิ่นเราได้มีนมแพะที่มีคุณภาพนะครับ และปลอดภัยจากสารพิษ ซึ่งทางฟาร์มนี้ได้เน้นย้ำเลยนะครับ เรื่องการทำนมที่ปลอดจากสารเคมี คือเราเน้นเรื่องออร์แกนิกนะครับ
ในทุกๆเช้าบังนิดและผู้เป็นพ่อ จะต้องร่วมกันทำภารกิจรีดนมแพะสดจากเต้าอย่างพิถีพิถัน โดยเน้นที่ความสะอาดของขั้นตอน ใช้เคล็ดลับเฉพาะด้วยการบีบนมจากเต้า ลงในภาชนะทรงกระบอกที่มีขนาดใหญ่กว่าเต้าเพียงเล็กน้อย เพื่อป้องกันไม่ให้ขนแพะ ซึ่งเป็นต้นตอกลิ่นคาวในนม ตกลงสู่ภาชนะ ก่อนจะนำน้ำนมดิบที่ได้ไปผ่านขั้นตอนการพาสเจอร์ไรซ์ตามภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยจะนึ่งผ่านความร้อนและบรรจุขวดแช่เย็น ก่อนนำส่งร้านค้าประจำตามที่จัดจำหน่าย บังนิดยังเล่าว่า ขณะนี้ฟาร์มของตนสามารถผลิตน้ำนมได้ 15 ลิตรต่อวัน บางวันจะมีลูกค้าทั้งชาวไทยและต่างชาติมารับซื้อนมสดทั้งหมดจากหน้าฟาร์ม เพื่อไปรับประทานในครอบครัว หากไม่มีคนมาซื้อก็จะนำไปผ่านการพาสเจอร์ไรซ์เพื่อเพิ่มมูลค่า ปัจจุบันมีรายได้เฉลี่ยวันละประมาณ 900 ถึง 1,200 บาท
ตอนนี้ตก ต่อวันนะครับสำหรับนมแพะก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทนะครับ และก็อันนี้คือรายได้ต่อวัน และรายได้ ต่อรอบในรอบปีหนึ่งผมจะมีลูกแพะออกสู่ตลาดซึ่งเป็นลูกแพะที่ขายสายพันธุ์นะครับ อายุ 3 เดือน มูลค่าอยู่ที่ประมาณตัวละ 6,000 บาท ตัวนี้ก็ตอนนี้มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆ ซึ่ง ยังไม่สามารถผลิตให้ลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามายังไม่ทันนะครับ เพราะว่าด้วยขีดจำกัดที่ว่าเนื้อที่เราจำกัด แล้วก็ ทยอยส่งให้ลูกค้าอยู่ ก็ยังออเดอร์ยังมาเรื่อยๆครับ
นอกจากการจำหน่ายนมแพะแล้ว บังนิดยังได้ส่งพ่อแม่พันธุ์เข้าประกวดในประเภทต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ตลอด 7 ปีที่ผ่านมา จนปัจจุบันพ่อแม่พันธุ์ในฟาร์มเป็นที่ยอมรับในเวทีประกวดระดับประเทศ เห็นได้จากถ้วยรางวัลและประกาศนียบัตรต่างๆ ที่ได้รับกว่า 70 รางวัล ซึ่งจะช่วยการันตีคุณภาพของฟาร์ม รวมถึงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่เป็นรางวัลชนะเลิศ2ถ้วยแรกของภาคใต้ ซึ่งนับเป็นความภาคภูมิใจของบังนิดอย่างหาที่สุดไม่ได้ สำหรับในระยะยาวแล้ว บังนิดยังมีแผนกระจายรายได้สู่ชุมชน ด้วยการรวมกลุ่มสภาเกษตรกร เพื่อร่วมจัดทำแผนชุมชน โดยจะมีการรวบรวมข้อมูลพื้นที่การเกษตร และการผลิตสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่น ในชุมชนบ้านบางเทา เพื่อส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่จะสามารถนำเสนอต่อสายตาชาวต่างชาติได้ เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกทางหนึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายงานพิเศษประจำสัปดาห์ ทีมงานต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการติดตามรับชมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ